สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นนะคะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางนะคะฮานอยสูตรสามนอยมัดรวมนะคะ แอดมินก็ให้เด่นไป ตัวเด่นตัวเจาะนะคะจะไม่มีตัวเด่นเนาะพี่น้องสำหรับสายวิ่งก็จะมีห้า เก้า เจ็ด แปดนะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะหนึ่งสี่นะคะก็มาเนาะมาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะหนึ่งสี่เนาะมาตัวตรงนะคะ ส่วนล่างเก้าสามนะคะพี่น้องผิดไปแต้มเดียวเงือดหลายทำไมไม่เอาเก้าสามเอาเก้าสองโอ้ย เจ็บปวดหัวใจนะคะพี่น้องหลุดนะจ๊ะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะผิดไปแต้มเดียวเนาะพี่น้องตัววิ่งเก้ามานะคะ ส่วนน้อยพิเศษนะคะเก้าเก้านะคะ แอดมินไม่ได้เอาเบิ้ลมาเลยหลุดนะจ๊ะ ส่วนล่างสองเจ็ดนะคะมีไหมเอ่ยไม่มีนะคะผิดแต้มเดียวอีกแล้วเอาสองแปดมา หลุดนะคะตัววิ่งมานะคะเจ็ด ส่วนน้อยปกตินะคะหนึ่งหกนะคะ ก็หลุดไปนะจ๊ะส่วนล่างหกหกก็หลุดนะจ๊ะ นอย วี ไอ พี นะคะสี่ห้ามาเนาะมาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะสี่ห้านะคะ ส่วนล่างนะคะสี่หนึ่งก็มานะคะมาตัวกลับ ถ้าเราทันนอยเฉพาะกิจเราก็ไม่ต้องตามนอย วี ไอ พี เนาะพี่น้องจ๋า สรุปแล้วคือ เข้ามา นอยเฉพาะกิจมาบนนะคะนอย วี ไอ พี มาทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องจ๋าเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเรามารับชมของวันนี้กันเลยจ้า ฮานอยสูตรสามนอยมัดรวมนะคะวันนี้สำหรับสายวิ่งของเรานะคะก็จะเป็น สองนะคะ เจ็ด แปด ห้านะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ ตัวที่แอดมินเจาะนะคะพี่น้องจ๋า ก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ หก เจ็ด สอง ศูนย์สี่ แล้วก็จะเป็น สองสอง สองศูนย์ เจ็ดสี่นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันของเราก็จะเป็น เจ็ดสามนะคะ แล้วก็สี่สามนะคะ หกหกนะคะ อ่า ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น เจ็ดสาม เนาะ แล้วก็จะเป็น สองศูนย์ สองสอง นะคะ แล้วก็จะเป็น ศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็ อย่าลืมไปกลับนะคะ พี่น้องจะไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็ จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า